สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบหก นะครับ อี พี ที่ เจ็ดสิบหก วันนี้ผมจะมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับข้อมูลของเล่นสังกะสีนะ วันนี้เป็นคิวเจ้านี่ครับ หุ่นยนต์สังกะสีใส่แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับ งานปี หกสิบ นะ ก็มันมีชื่อว่า Mister Hustler นะครับ อันนี้ Mister Hustler ก็แปลเป็นไทยก็ประมาณว่านักกล้ามนะ ประมาณนั้นนะ Mister Hustler นี่ก็เป็นงานเก่าของญี่ปุ่นนะ ผลิตโดยบริษัทเอ่อ เอส เอส Horikawa นะครับ ตัวนี้ก็เป็นบริษัทที่ผลิตหุ่นยนต์สังกะสีเยอะที่สุดในในในบรรดาของเล่นสังกะสีนะครับ ก็บริษัท Horikawa เนี่ยก็เป็นบริษัทชื่อดังนะ ที่เราเราท่านท่านรู้กันอยู่ว่าเขาผลิตของเล่นสังกะสีเยอะนะครับ บริษัทนี้ แล้วก็เป็นตัว top top ติดหลายตัวด้วย ก็มาดู dimension กันนะครับ ว่าเขามีขนาดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมจะวัดให้นะ ก็ความสูงราวๆสิบเอ็ด นิ้วนะครับ แขนถึงแขนอยู่ประมาณ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ก็ความลึกจะอยู่ประมาณ สี่ นิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ที่ใส่แบตเตอรี่เขาจะอยู่ด้านหลังนะฮะ แล้วก็วิธีสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ ข้างหลังเนี่ยเขาจะมีปั๊ม Made in Japan นะ เป็นนูนๆเว้าบัมปั๊มลงไปนะ เป็นตัวตอกนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะใส่แบตเล่นให้ดูนะว่ามันเล่นยังไงนะ Mister Hustler นะ เจ้าหุ่นนักกล้ามของเรานะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่หายากอยู่นะครับ ในสภาพดีๆนะ อ่ะ นี่เขาก็จะเดินนะ ขาเขาจะขยับนะเห็นไหม แล้วก็แขนเขาจะขยับเข้าออกนะครับ นี่โอเค ผมเล่นให้ดูพอเป็นสังเขปนะครับ ว่าเขาเล่นยังไงนะ ก็ Mister Hustler เนี่ย เจ้าหุ่นนักกล้ามเนี่ย ส่วนใหญ่ก็สนนราคาก็น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ตามสภาพแล้วก็กล่องนะ ถ้ามีกล่องก็ราคาก็อาจจะแพงขึ้นไปกว่านั้นนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัว top top ตัวติดของพวกบรรดาของเล่นสังกะสีอีกตัวหนึ่งนะครับ ในในพวกประเภทหุ่นยนต์ใส่แบตเตอรี่นะ ก็คร่าวๆพอสังเขปข้อมูลก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เป็น อี พี สั้นๆนะ ท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับของเล่นสังกะสีนะ ก็สอบถามใน Facebook ส่วนตัวผมได้นะครับ หรือไปดูสินค้าเพจที่ร้านนะครับ ที่แนนทอยได้นะครับใน Facebook แล้วก็ท่านสามารถตามไปดูคลิปนี้ได้ใน YouTube นะครับ ผมมี Channel ชื่อ TinToyThailand นะ ลงคลิปคลิปของเล่นสังกะสีไว้อีกเยอะมากมายนะครับ ก็เข้าไปชมกันได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ